สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้บุญบั้งไฟที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง คนคึกคักแฮงพี่น้อง คนหลายหลายครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาเจอกับ มากับพิธีกรสุดสวยค่ะ แม่เทนนี่สุดสวยค่ะแม่เป็นจั่งใดขบวนบุญบั้งไฟมื้อนี้
ยัง เลิศ
ยิ่งใหญ่เนาะ
ผ้าแดงรอรอสู
โอ้ย เอาคือได้เร็วแท้ โอ้ย พิธีกรคาแต่กิน นี่ครับพี่น้องขบวนบั้งไฟก็ไปหลายขบวนแล้วครับพี่น้อง เราก็สิไปชมขบวนข้างหน้าครับว่าเป็นจั่งใดแหน่ครับพี่น้อง แต่คนหลายคึกคักแรงเดะครับพี่น้อง ไปเราย่างไปชมกันครับพี่น้อง
ปักทูบเนี่ยปักทูบอะไรได้สู
ทันได้ไปซื้อกระจกอยู่
มาตัวเองเข้าไปทางไหนแล้วสั่น
เออไป
ได้ปักทูบกัน
ไปเออไป นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยขบขบวนหลายแรงพี่น้อง เป็นได เป็นไดเว้า
เลิศ
เลิศนี่คือขบวนเลิศหรือผู้ชายเลิศ
ผู้ชายเลือดตัวหนานางไปมาลอยแห้งเดี๋ยว
โอ้ย ทีม
ผู้หลี
นี่ครับพี่น้อง
เป็นหัวสูงจากกระตาหักแล้ว
เอ่อ อุ๊ยเด็กน้อยถือพู้นเด้อนี่ อันนี้คือขบวนของเด็กน้อยครับพี่น้อง ขบวนผู้ใหญ่ก็ผ่านไปหลายขบวนแล้วค่ะ อายายติ๋มพาโอไปซื้อกระจกแหน่ ย่างตรงไปอีก นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศพี่น้องแห่บุญบั้งไฟบ้านเราครับพี่น้อง คนก็หลายหลายคึกคักดีดีพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็กำลังแห่ค่ะ บุญบั้งไฟเพิ่นกำลังแห่ค่ะ มื้อแลงก็ไปเจอกับทีมงานหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ค่ะพี่น้อง หมอลำเมืองขอนแก่นค่ะ หมอลำใหญ่ค่ะ หมอลำอันดับหนึ่งค่ะพี่น้อง มาม่วนมาซื่นนำกันเด้อพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะวันนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยเด็กน้อยตะบูตะอีมากเลยพี่น้อง นานๆจะได้มาเที่ยวแบบนี้ค่ะพี่น้อง ม่วน เห็นแล้วมักคิดฮอดบ้านเด้อ โอ้ยพี่น้องสวยงามแฮงค่ะแต่ละขบวนมีแต่คนงามๆเป็นตาฮักพี่น้อง ขบวนใหญ่ขบวนหลายค่ะพี่น้องขบวนเด็กน้อยนักเรียนแหน่มัธยมแหน่ผสมผสานกันครับพี่น้องบุญบั้งไฟบ้านเฮาค่ะพี่น้องนานๆเราจะได้เจอแบบนี้ค่ะพี่น้องงานแบบนี้ค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจัดขบวนรำกันอยู่ค่ะพี่น้อง
ปิดจมูกแน่คนหลายอยากอายคนอืม
<laughs>
เป็นหมองเขาก่อน
คนก็หลายหลายพี่น้องคือผ่านไปหลายหลายขบวนแล้วครับพี่น้องตอนนี้ค่ะพี่น้องแต่ละขบวนมีแต่ขบวนใหญ่ๆขบวนสวยๆค่ะแต่ละคนค่ะพี่น้อง มื้อแลงก็เจอกับทีมงานหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ค่ะพี่น้องแสดงบุญบั้งไฟคืนนี้ค่ะพี่น้อง งานบุญบั้งไฟบ้านเราค่ะพี่น้อง ตอนนี้เด็กน้อยกำลังจัดแถวค่ะ รำค่ะ
ผู้ปกครองออกด้านข้างด้วยนะครับผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วออกด้านข้างด้วยนะครับ ผู้ปกครองคุณครูออกด้านข้างด้วยนะครับคุณครูครับ คุณครูที่อยู่ตรงกลางออกด้านข้างด้วยนะครับจัดแถวแล้วครับจัดแถวแล้วครับพร้อมแล้วครับ เอาเด็กๆพร้อมนะครับ เอาออกด้านข้างเลยครับ ผู้ปกครองคุณครูที่เหลือออกด้านข้างเลยครับ พร้อมนะครับเด็กๆพร้อมนะครับ
โอ้เฮา โอ้เฮาโอ้ โอมพุทโธนะโมใสเก่า นกถึงเจ้าเขาจอมขวัญ มาเมื่อมวลขบวนบังไฟ สะอ่อนหลายบังไฟจุดตัว ยากยากย่วยไว้แทงถึงป่า ฝูงซุ่มขาอยู่ซุ่มกินเย็น โอ้เฮา โอ้เฮาโอ้ โอ้เฮา โอ้เฮาโอ้
โอ้ เสาละนอ มาหอดแล้วปีใหม่บ่เอา เพิ่นพาเอาบุญบังไฟบ่ขาด มีนักปราชญ์เก่าแก่โบราณ นำตำนานจากผาแดงนางไอ พอปีใหม่เราขอฝากขอฝน เป็นมงคลบ่ได้อึดได้อยาก บ่ลำบากเฮ็ดให้ทำนา จึงบูชาพญาแถนเจ้า ฝนอังเอาตกล้นลงมา มา มาละวันทาใส่เก่า มาเก่าเอาจากเสื่องตะกอน ถวายของฮ้อนให้พ่อหลวงทาน ขอกาตามสำนึกพระมหา กรุณาธิคุณล้นพ้น สุขเหลือล
นทรงพระเมตตา ลวงเวลามหาราชเจ้า ปัจจวบเก่าปีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาพ่อเจ้า บุญเหนือเก้าเป็นลูกพ่อหลวง ไทยทั้งปวงได้สนได้เพลง สุขเลืองเลืองอยู่ใต้เบื้องบาท อาศีลวาทมหาราชจักรี ปุราชินีสิริกิติ์แม่เจ้า พอเฮาเป็นน้ำแม่ราชินีเป็นฟ้า เจ้าพระชาพากันแซ่สอง ต่างย่อยองสื่นสมยินดี คงจะกี้ปกเป้าคงเก ไทยทั้งประเทศอยู่สมกินเย็น ย้อนทรงปีนละผู้นำแบบอย่าง ยกมือขึ้นตั้งถูกเทียนวันทา ขอสมมาพร้อมลงแทบบาท ยัวละญาติมาก่อนแลน ก่อนมวยกวยแขนละเป็นแผ่นว่าก่อน อยู่ยิกย้อนก่อนสมถวยก่อน ถวายพระพรทรงพระเจริญเด้อ โอ้ โอชาไทยเฮาโอ
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้เป็นกำไรซ้ำนี่แหละครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นหลายๆเด้อครับพี่น้อง กับบุญบั้งไฟที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง คืนนี้ชมกับหมอลำทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามหลายๆครับ ฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่แหละครับบ๊ายบาย
เอาเสียงร้องไปลำแทน เอาเสียงร้องไปลำแทน